ค่ะ สวัสดีนะคะไปยัง เอฟ ซี นะคะทาง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม อยู่ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ แล้วก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่ในสมาคมหลาย ๆ ท่านเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีดีเจต้นน้ำค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะนะคะ แล้วก็อยากจะให้ท่านแนะนำตัวเองนะคะว่าท่านชื่ออะไรกันบ้าง และก็มีตำแหน่งอะไรอยู่ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้กันบ้างค่ะ สวัสดีท่านแรกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านคือ
ผมชื่อสุรพล ลือวิจิตร
ค่ะ
เป็นอุปนายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ฝ่ายบริหาร
แล้วก็ ค่ะ และตอนนี้ทางสมาคมก็จะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ ซึ่งก็จะมีงานนะงานใหญ่เลย เป็นงานประจำปีนะคะ ท่านมีข่าวอะไรอยากจะฝากไปยัง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมฝากได้เลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมชาวปากใต้
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็อีกตำแหน่งก็คือ นายกสมาคมชาวปากใต้
ค่ะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านได้ให้นโยบาย แล้วก็วัตถุประสงค์ของสมาคมเนี่ยกับพวกเราประมาณแปดข้อแต่เอาคร่าวๆก็คืออันดับแรกก็เรา สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เราต้องเทิดทูนไว้อยู่เหนือหัวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่ความรักความสามัคคี
ค่ะ
ระหว่างชาวปากใต้และก็ พวกเราทุกภาคที่มาเสียสละในการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
การที่สามคือการดูแลทรัพยากรท้องถิ่นแล้วก็ทุกๆครั้งที่การไปปลูกป่าเพื่อถวาย ในเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์พระราชินีแล้วก็เครือราชนาถเนี่ยว่าความจงรักภักดีเนี่ยสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านไปทำก็ทำเพื่อประชาชนของพวกเราสมาชิกชาวปากใต้และก็บุคคลทั่วไปทั้งไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเราก็ทำ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือให้ทุนการศึกษา อีกข้อหนึ่งก็คือการที่ต้องช่วยเหลือดูแลก็คือทรัพยากรธรรมชาติ และที่สำคัญที่สุดคือความผูกพันที่ว่าระหว่างชาวปากใต้ ที่ต้องให้ความรักความอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ชาวปากใต้แล้วก็ทุกๆภาคที่ท่านไปได้เยี่ยมเยียนในฐานะที่เป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้ความ รักความสามัคคีทุกๆท่านนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้ทำให้กับเราไว้นี่ ท่านได้มาเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้นี่ก็มาช่วย รีโนเวทพัฒนา สมาคมแล้วก็ให้ปรับปรุงเพราะว่า สมาคมชาวปากใต้นี้ได้ สร้างมาประมาณสามสิบกว่าปีแต่สมาคมชาวปากใต้นี่ได้
ค่ะ
บุกเบิกตั้งแต่ยุคแรกพันตรีหลวงอภิบาลภูวนาถเป็นนายกสมาคมชาวใต้ท่านแรกเก้าสิบเอ็ดปีแล้วปีนี้
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและก็นายกทุกๆท่านที่ได้ผ่านมา ได้ทำหน้าที่รักษา สถานที่นี้ปูชนียสถานของเรามาจนได้ถึงเวลานี้ ได้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมาทำให้ทุกสิ่งอย่างความรักความสามัคคีกรรมการชุดนี้เป็นกรรมการที่ได้สร้างสรรค์และก็ผูกพันกันมาก
ค่ะ
สิ่งอื่นสำคัญ ไม่นอกเหนือกว่าก็คือความผูกพันระหว่างพวกเราที่เป็นคณะกรรมการที่ร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
ได้ต่อจากท่านพลตำรวจเอกสุนทรสายฝัน
ค่ะ
ตอนนั้นก็ประมาณห้าสิบท่านเรามาก็ประมาณหกสิบท่านเป็นคณะกรรมการ ก็มีการปรับสำคัญระหว่าง ความรู้สึกที่ดี ที่ช่วยเหลือดูแลการเสียสละที่ทุกวันนี้ต้องได้มากที่สุด การจัดงาน บุญสารทเดือนสิบของประเพณีชาวปากใต้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเพราะว่าเรายึดมั่นในปู่ย่าตาทวด
ค่ะ
บรรพบุรุษบรรพชนของเรา ที่ได้เสียสละ
ค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมต้องทำบุญบุญเราทำให้เพราะว่าบางครั้งปู่ย่าตาทวดของเราได้ เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นเวลามาเป็นเก้าสิบร้อยปีแล้วก็จริงแต่ว่าบางท่านก็ไม่มีญาติพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็รวมกันในการบรรพบุรุษบรรพชนของเราบอกว่าอย่างนั้นเราก็จัดงานบุญสารทเดือนสิบเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของ
ค่ะ
ญาติพี่น้องปู่ย่าตาทวดของเราให้ขึ้นมา ไม่ใช่จากนรกนะครับจากที่หนึ่งที่ใดก็แล้วแต่รำลึกบุญคุณของท่านที่ได้ช่วยพัฒนาสมาคมชาวปากใต้และช่วยพัฒนาพวกเราชาวปากใต้ให้มีความรักความสามัคคีพวกเราชาวใต้มีความผูกพันกันในพี่น้องก็คือดูแลซึ่งกันและกันมีความจริงใจกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างที่ท่านอารีกนาราเนี่ยได้มาเป็นที่ปรึกษาก็ช่วยเหลือพวกเราเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และต่อเนื่องกับดรเจเวง ท่าน รองเลขาธิการเนี่ยท่านอนันต์ชูศักดิ์ก็ได้วางรูปแบบอันใหม่ๆให้
ค่ะ
ส่วนนี้ถามว่าฮานศาสตร์เดือนสิบเป็นประเพณีที่ยาวไหม เป็นเวลามาหลายปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเรามาถึงขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะอนุรักษ์ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ขนมพองขนมลาขนมดีซัมแล้วก็ทุกสิ่งอย่างมันเป็นมีที่มาที่ไปอย่างน้องๆเขาได้กล่าวกันแล้วเมื่อเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วม เป็นเจ้าภาพรวมกันแล้วก็อย่าคิดว่าเราเป็นคนปากใต้และคนปากใต้เราเชิญทุกท่านที่เป็นคนในประเทศไทยนี้
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็รวมรักรวมสามัคคีกันมาช่วยอุดหนุนอาหารการกินแล้วก็มาดูความแปลกต่างจากชาวปากใต้ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเราเป็นคนไทยด้วยกันก็มีความผูกพัน
ค่ะ
ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานฝากไว้พี่ ฝากพี่ในการที่ทำยังไงแล้วแต่ให้ช่วยเหลือดูแลพวกทุกคนที่ว่าเป็นชาวปักษ์ใต้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ความยุติธรรมกับทุกๆภาคที่เป็นคนในประเทศไทยด้วยกันก็ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งที่ว่าให้ความไว้วางใจพวกเราในคณะกรรมการขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ไงเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ
เชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตท่านท่านถือไมค์นะคะโอเคค่ะนะคะท่านต่อไปนะคะก็คือท่านอารีไกรนรานะคะเป็นที่ปรึกษาสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะท่านค่ะท่านถือว่าได้เลยค่ะ
ถึงนะโอเค
อ่าถือคุยได้เลยค่ะท่านแล้วก็จะได้ยื่นไมค์ให้แต่ละคนสะดวกดีนะคะท่านประมาณนี้เนาะโอเคนะคะอ่าถ้ามันจะได้ไม่ดังแล้วก็ไม่เบาจะเกินไป
ครับ
อ่าท่านค่ะ อยากจะให้ท่านฝากไปยัง เอฟ ซี ที่ติดตามทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะท่านอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับงานประเพณีสารทเดือนสิบเชิญได้เลยค่ะงานมีวันที่เท่าไหร่นะคะท่าน
หกถึงสิบห้า
หกถึงสิบห้าตุลาคม
ครับตุลาคมครับ
ค่ะนะคะท่านค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่บ้างคะ
ครับสวัสดีพี่น้องทั้งชาวใต้และก็ ไม่ใช่ชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ผมในนามที่ปรึกษาของสมาคมชาวภาคใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกปีนะครับของ สมาคมชาวภาคใต้นะครับเราเราได้จัดงาน
ค่ะ
วันสารทเดือนสิบนะครับเป็นงานประเพณีเก่าแก่สืบทอดกันมานะครับและเราก็สมาคมชาวใต้นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวใต้นะครับและก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ชาวใต้ก็ก็ก็มารวมที่นี้แต่ส่วนมากจะมีพี่น้องชาวใต้นะครับที่ว่าเป็นศูนย์รวมที่มาพบปะพูดคุยกันมาทำอะไรที่เป็นกิจกรรมนะครับไปเป็นประโยชน์กับสังคม นะครับแล้วก็สมาคมชาวใต้ก็
ค่ะ
เป็นโดยภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนายกสมาคมชาวใต้นะครับก็ ท่านได้มารับตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ได้ทำอะไรกับให้กับสมาคมมากมายนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็ จัด วันสารทเดือนสิบขึ้นมาหกถึงสิบห้าในฐานะเป็นที่ปรึกษาก็ใกล้ ขอเรียนเชิญนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับได้บอกกันช่วยกันมานะครับว่าวันสารทเดือนสิบเราได้จัดวันถึงวันที่หกถึงสิบห้า
ค่ะ
ตุลานี้นะครับก็ใกล้ขอเชิญเชิญนะให้มาที่สมาคมชาวใต้นะครับขอบคุณมากครับ
สมาคมชาวปักษ์ใต้ตั้งอยู่ที่ไหนคะท่านตอนนี้
อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ
ค่ะเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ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 
ก็ อยากให้เชิญชวนเป็นภาษาใต้สักนิดนึงอ่า
ครับพี่น้องใต้นะครับ
ค่ะ
ปีนี้วันสารทงานสารทเดือนสิบ
ค่ะ
ของคนใต้บ้านเรานะครับ
ค่ะ
จริงๆทุกจังหวัดก็จัดกันอยู่แล้วนะครับ
จ้า
แต่ปักใต้นี่เป็นช่วงรวมของคนใต้ที่มาอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลนี่จะจัดกันทุกปี
ค่ะ จ้า
นะครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่
อือฮึ
ที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วในปีนี้ต้องยิ่งใหญ่ว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นพี่น้องชาวใต้และไม่ใช่ชาวใต้นะครับได้มา ร่วมกิจกรรมนะครับในงานถึงมี
ค่ะ
กิจกรรมแม่ไร่ประเภทไม่ว่าการแสดงไม่ว่าซึ่งกับว่าวัฒนธรรมต่างๆของชาวพี่น้องชาวใต้กับเพื่อนแหละมาแค่มาแค่สมาคมนะครับผมในฐานะที่รักษาครับเรียนเชิญพี่น้องทุกๆคนนะครับวันที่หกถึงวันที่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตุลานี้นะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะท่านต่อไปนะคะ ท่านต่อไปนะคะก็เข้าสู่ภาษากลางนิดนึงเนาะเผื่อบางคนแบบว่าชมรายการอยู่เนี่ยเขาจะฟังภาษาใต้ไม่เข้าใจแต่ว่าเราจะมีทั้งสองภาษาเนาะนะคะก็ท่านต่อมานะคะท่านดรอนันต์ชูรักษ์นะคะท่านก็อยู่เป็นรองเลขาธิการสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองนะคะก็สวัสดีไปยังท่านด้วยนะคะนี่ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากไปยัง
ดีครับดีครับ
เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่คะ
อ่าก็
เกี่ยวกับงานศาสตร์เดือนสิบเกี่ยวกับงานแข่งขันฟุตบอลหรือว่าอะไรพูดโดยรวมได้เลยค่ะ
อ่าครับ ก็ ก็ขอเชิญชวนนะครับว่างานบุญสารทเดือนสิบนะครับของสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้นะครับเราจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเรามีกำหนดตั้งแต่วันที่หกนะครับถึงสิบห้าตุลาคมนะครับกิจกรรมของเรานะครับ
ค่ะ
วันที่หกเนี่ย เราจะมีขบวนแห่บับที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นพิธีรับตายายเน้นหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เป็นสินค้าชาวใต้ทุกคืนนะครับแล้วมีการแสดงศิลปะชาวใต้ทุกคืนนะครับแล้วไปจนถึงวันที่สิบห้านะครับตัวนี้นะครับ แล้วในส่วนของกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะครับเราจะมี ลานกิจกรรมพิเศษนะครับที่เราเพิ่งจัดเป็นครั้งแรกเราจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับตัวนี้คือคือการแสดงที่สืบสานประเพณีมีประวัติต่างๆของในส่วนของงานบุญสารทเดือนสิบนะครับให้พี่น้องนะครับมาดูว่าประวัติความเป็นมาต่างๆของบุญสารทเดือนสิบนะครับที่สมาคมชาวปากใต้จัดในครั้งนี้นะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้มาเรียนรู้กันคนรุ่นใหม่นะครับมาเรียนรู้ว่าในส่วนของกิจกรรมของเราเนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงบ้างนะครับงานบุญสารทเดือนสิบนะครับ
ค่ะ
รวมกับวันสถาปนานะครับสถาปนาของสมาคมชาวใต้ครบรอบเก้าสิบเอ็ดปีนะครับก็ต้องขอเชิญชวนนะครับตอนนี้ก็พี่น้องชาวใต้ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกัน
ค่ะ
แล้ว
ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับก็มีกิจกรรมสำคัญอยู่กิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมการฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมฟุตบอลสมาคมชาวใต้ครับตอนนี้เราก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับเราจะมีการแข่งขันวันที่สามสิบกันยายนนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับกิจกรรมมากมายของทางกรมนะครับ
ค่ะ อือหือ เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของชาวใต้
เรียน ครับเรียนเชิญครับ
อยากจะให้เชิญชวนเชิญชวนนิดนึงพี่น้องชาวใต้ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่ยังไม่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวใต้หรือไม่ใช่ชาวใต้นะครับ
ค่ะ
มาดูว่าวัฒนธรรมประเพณีของ งานบุญสารทเดือนสิบเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไง บางท่านที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับก็
อืม
มาร่วมกิจกรรมตรงนี้กันครับขอเชิญนะครับ
เราจะได้มารู้จักกันด้วยพบปะสังสรรค์กันชาวใต้บ้านเราเนาะเออเอาเดี๋ยวแรงใต้จะคิดแล้วอยากฟังภาษาใต้แล้วเราเออแรงใต้กันสักคิดนึงอ่านะคะฝากไปยัง
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับผม กา กาข้อ ข้อเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับชาวใต้เดือนสิบนะครับเรามีตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีกิจกรรมมากมายครับ
ค่ะ จ้า จ้า
มีอาหาร พื้นบ้านชาวใต้มีการแสดงสืบสานประเพณีนะครับวัฒนธรรมชาวใต้เยอะแยะขอเชิญชวนครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่าขออีกนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่าเชิญเชิญท่านอันนี้อ่าโอเคจ้ะ
เอ่อผมผมขอเพิ่มเติมนิดนึง
อ่าเติมเติมได้เลยค่ะเติมเติมได้เลย
ลองเอ่อดีเจตนาม
จ้ะ
เอ่อลืมกราบเรียนให้พี่น้องชาวปากใต้ได้ทราบว่า สาเหตุที่ที่มาจัดสมุนชาวปากใต้นี้ เมื่อก่อน วัดเมื่อเราชาวปากใต้จัดมาเรื่อยๆก็ไม่มีไร ทีนี้ พระที่เป็นเจ้าวัดที่วัดพยาเป็นพระใต้ท่านได้
ค่ะ
มรณภาพ
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องย้าย ว่าไปจัดที่วัดไหนที่สร้างที่ไหน
อืม จ้ะ ค่ะ
ก็แม่ค้ากับชาวบ้านที่เดือดร้อน ก็มาปรึกษากับคุณวิเชียรชินวงศ์
ค่ะ
คุณวิเวียนก็มาถามผมว่าทำหรือเพราะว่าตอนนี้มันเดือดร้อนแล้ว ไม่รู้ว่าจัดหรือพอปู่ย่าตาทวดถ้าไม่จัดก็มันจะมีปัญหาไม่ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
ผมก็ดรอกหมอไม้ก็ได้ไปคุย กับฐานอ่างอ่างอ่างเพื่อจะได้รู้ว่า ฐาน ปัญญานันทปิทุ เป็นเจ้าวาดวัดชลประทานรังสิต
จ้ะ
ปรึกษาฐานว่าจัดได้ไหมทำจัดได้
อือฮึ
แต่ถ้าจัดแล้วนี่ต้องนิมนต์พระ มาสวดบังสุกุล
ค่ะ
เพราะว่าถ้าประเพณีเกี่ยวกับเรื่องการ บังสุกุลถ้าเกิดไม่มีพระก็ทำไม่ได้
ค่ะ
ตอนนั้นตารีก็เป็นกรรมการด้วย ก็มาช่วยๆกันว่าห้าวิธีการทำเพื่อ
เดี๋ยวทันทันทันค่ะแป๊บนึง
ครับก็ ตอนนั้นก็ดรเจเวงก็มาช่วยกันแจกผมก็ลูกน้องที่บริษัทมาแจกตอนหัวเช้าหัวรุ่งก็ตามกันเพื่อต้องการให้คนมาตอนนั้นคนมันก็ได้มากันแต่ว่าสุดท้ายกันมาเราก็จัดผ่านไปได้ก็มาถึงครั้งนี้ก็มันกับสุดท้ายก็คือทำให้เกิดบุญชาติเดือนสิบก็ต้องขอบคุณดีเจนามที่ได้ให้โอกาสเมื่อเราได้มาคุยชั้นปีเจ้านอง
ค่ะ
ตำนานสมาคมชาวปากใต้กับชาวปากใต้นี่มีมากไม่
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสน้องคอยมาสัมผัส
ได้
ติดตามเพราะมีอาจารย์กิตนาศักดิ์ผู้รู้หลายคนด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวจะมีมาเกาะติดกันทุกวันเลยทุกคืนเลย
โอเคค่ะ
นะคะทุกครั้งที่น้องมีโอกาสถ้าน้องวันนี้น้องว่างนะคะของบางทีก็น้องก็จะมีงานส่วนตัวนะคะพอรับงาน
ครับ
เอ็ม ซี พิธีกรเชียร์ค่ายเล่นตลกแล้วก็ร้องเพลงเป็นงานฟรีแลนซ์นะคะถ้าว่ามีงานต้องการความบันเทิงอะไรก็บอกน้องได้เพราะว่าน้องอยู่
น้องเก่งกันแล้ว ขออนุญาต
สมาคมตลกแล้วก็สมาคมนักร้องลูกทุ่งด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเราก็จะไปข้อเวลาท่านให้น้องสัมผัสนะ
สัมผัสทันเนาะ ได้เลยค่ะท่าน
เพื่อเพื่อเพราะว่าท่านท่านใจดีใจดีท่านนายกเราว่างไว้ได้กรรมการเราว่างไว้ได้เดี๋ยวก็หนักกันอีกครั้งนี้นะขอบคุณโอกาสนี้ก็
ได้เลยได้เลยค่ะ จ้า
อยากให้น้องช่วยประชาสัมพันธ์ให้หมู่เราด้วยดรเจ้าเวงพุทธมายกอยู่ฝ่ายสัมพันธ์
นะเดี๋ยวคุยให้ท่านดรชเวงคุยที่ไฟประชาสัมพันธ์บรรลือเลย
ดรนั่น
เออคุยสักนิดเออนะ นะคะก็ท่าน ดรชเวงศักดิ์อ่านะลักษณะวิลาสนะคะนี่ค่ะค่ะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่กับกรรมการอีกหนึ่งท่านของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
สวัสดีครับผมดรชเวงศักดิ์ลักษณวิราชนะครับ
ค่ะ
อุปนายกสมาคมชาวปากใต้ รับผิดชอบฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์
ค่ะ
งานบุญสารทเดือนสิบ
ค่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อยากจะ เรียนเชิญ อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงานสำคัญมากก็คืองาน ก่อนถึงงานสารทเดือนสิบนี่เป็นงานแถลงข่าว ของงานสารทเดือนสิบและงานแถลงข่าวฟุตบอลประเพณีสมาคมชาวปากใต้ขับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็
ค่ะ
ปีนี้ เป็นวันสถาปนาคือวันที่สามนะครับเราจัดงานอยากจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและก็ท่านสมาชิกของสมาคมชาวปากใต้และสมาคมชาวใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับโดยเฉพาะท่านที่ เป็นผู้บริหารสมาคมชาวใต้ทุกที่ ประธานชมรมชาวใต้ทุกที่นะครับเรียนเชิญมานะครับปีนี้และก็เรียนเชิญเรียนเชิญท่านสมาชิกมาร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกซึ่งอาคารหลังนี้
ค่ะ
ซึ่งจะต้องรีโนเวทใหม่แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ หลังใหม่ที่สวยงามนะครับของเรามาร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเราจะเอาภาพมุมกล้องนะมุมกว้างแล้วก็ถ่ายร่วมกัน สามสี่ร้อย คนทีเดียวกันเลยพร้อมด้วยนายกสมาคมของเราคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักผ่านนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะทั้ง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า ครับ ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ